ก็จะให้สามีมานั่งนำ เวลากินมันจังพร้อมหน้าเฮียงตากัน
ไปครับมาพี่น้อง ที่ของข่อย นะ
ปรุงแล้วบ่พอปรุงแล้ว
ก็ใส่อันนั้นเด้ น้ำซุปมันแซ่บอยู่แล้วล่ะบวกกับบ่เผ็ดก็ใส่อันของมาม่าเลยนะ
อืม เป็นจาง
จ้างเด้จ้างบ่
อืม เอานี่
เอา ตักใส่พอเนี่ย พอ <laughs> ใส่ปูนเนี่ยนะพี่น้อง
เรากินเองเหรอมือบ่ได้พิการเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ก็หยอกคนเดียวพี่น้องเลย
เออใส่อยู่หั่น
เอาไม่เอาไปแค่นี้
ฉันว่าเป็นทาสเดี๋ยวจะใส่ร้าย เขาเห็นก็ว่าไว้
<laughs> เอาน้ำเอาน้ำน้ำไม้พร้อมเนี่ยรบกวน
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ